คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียหลอพารวย ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้า ก่อนจะไปแนะนำเกมวันนี้เฮียก็มีเว็บดีๆมาแนะนำเว็บ UFALIVE สอง สองสี่ เอช อาร์ หนึ่งเดียวครบทุกวงจรของการลงทุนและค่าน้ำที่สวยและฟรีโปรโมชั่นมากมายให้เลือก ไม่ว่าโปรโมชั่น ฝากแรกรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามพัน บาท และโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุดถึง สองหมื่น บาท รับได้วันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือนกันไปเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ค่าย พี จี นะครับวันนี้เฮียจะแนะนำเกมเซียนมาเก๊านะครับ ไปที่เบสห้าบาทครับ เราคนทุนน้อย ทิ้งตาทุกตาแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ยไม่เข้าเลย โอ้วืด วืด เออ สวย อ้าววายมาแล้วเออไหลยาวๆ เอขออีกตัวนึง เออ สวย เออ โอ้โห scatter ตัวนึง สวย ต่ออีกตัวนึงอ้าวยังได้ครับ สวย ห้าตัวสุดท้าย อืม สวย เออแยก ขอสิบขอสิบสิบสิบโอ้โห ซื้อกันเลยดีกว่าที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมาดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่บาท โอ้ยห้าตัว เด็ก สิบเจ็ดปีเกมนะครับมาดูกัน ไม้เนี่ยคูณสอง คูณ เออสวย คูณสาม
哇！哇！太好啦！
สี่ตัวก็ไม่ได้ เออลูกเต๋าสวย ทิ้ง เออ วายมาแล้ว เฮ้ยขอลูกชิปมา ชิปชิปโอ้โหชิปแม่งไม่ลงให้เลย
太好玩啦！
เฮ้ย อย่าวืดดิ จบละ โหลูกเต๋าไม่มา เฮ้ย โอ้โห ได้ สวย
哇！嗯，好到冇得頂啊！
เออสิบ โหแยกสวย สวยสมุด
哇！
เออคิงเต็มหน้ากระดาน
哇！
โหรางวัลก้อนโตครับร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
哇，好勁啊！
สี่หมุนสุดท้ายนะเออสวยงาม ถือลูกเต๋ามา
哇！
รางวัลก้อนโตแล้วร้อยห้าสิบสามบาท
真係太好啦！
เออคิงเต็มหน้ากระดาน โอ้ย รางวัลก้อนโอ้รางวัลซุปเปอร์เมกา ตาสุดท้าย ลบไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าได้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ไม่เบรกเลย ซื้อที่เบรกสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เหลือสี่ตัว ห้า พี จี ไหมเนี่ย มาดูกัน เบรกสิบบาทจะมาไหม ที่เบรกห้าบาทก็บวก โอ้ มาแล้วมาแล้ว ขอไว้หน่อย โอ้ เออดี สวย ขอแมว
哇！
เออ
哇！
เต๋าสวย
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！
อืม อืม สวย โอ้โห สวย โอ้
哇！
อือหือสวยดอกนี้เขา โอ้วายสองแถว
哇！
โอ้เต็มหน้า
哇！
เอาอีกดิ โอ้โห เจตเตอร์อีกตัวเดียว
太好運啦！
เออ โอ้ลูกเต๋ามาแล้ว ยิบเออหือสวยงาม
哇！
สี่ร้อย
嗯，好到冇得頂啊！
สวย โอ้โหไหลดีแท้
哇！
สวย
哇！
โอ้ยังไหลอีกยังไม่หยุดอีก
哇！哇，好勁啊！
ลดไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้มาสองพันบาท คุ้มคุ้ม สำหรับวันนี้เฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากให้เฮียแนะนำเกมไหนก็เป็นไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเฮียมาเล่นให้วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ